ช่วงนี้สะดุ้งตื่นเย็บขึ้นมาก็จะไปหาเลาะหัวเลาะสวนบ่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งที่เท่ากับทุกวันเห็นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วก็คิดถึงเพลงทุ่งแสงตะวันที่ดูทุกเช้าตอนสมัยเป็นเด็กหญิงหัวโป
ก่อน
จะไปเลาะหัวเลาะสวนขอแวะเสิร์ฟ breakfast น้องนินก่อนชี้เสิร์ฟชี้เทจวกชี้อาปากเพราะว่าพะแวะเราสวน
เออ
breakfast
อัน
นี้ก็จะเป็นน้องนินที่เหลือขอดบอจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตัวตอนนี้เหลือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตัวทวนน้องนินที่หายไปพ่อใหญ่แสนมาลากไปขายแล้วค่ะมาเพื่อโปรดทราบสำหรับคนที่ตกข่าวว่าน้องนินหายไปไหนทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเสิร์ฟ
ส่วน แจ้ง
breakfast น้องนินเลยวันนี้ก็จะมาเก็บน้องลูกถั่วไม่ยีเพชรตามเคยมีตัวหน่วยตรงๆเฮ็ดโอนตวนเอ็นเตนอยู่เก็บน้องลูกถั่วเสร็จแล้วก็จะบุกคั่วคั่วมาเก็บน้องลูกพริกกะเลียงวิธีการเก็บก็จะเลือกเก็บเอาแต่ลูกเผ็ดเผ็ดสีสาสวซาดลูกที่ไม่เผ็ดไม่มีค่ะมโนไปเอง
วัน วิธี เออ
งาไม่ลาวีขอยย้ายเก็บมันวิกยุ่หัวคอยหลวยังยังไม่เสร็จภารกิจเก็บผักเสร็จแล้วก็จะเงินเงินเข้าไปเหี่ยไม่เยี่ยมานไปหาแนวอยู่แนวสวบต่อวันนี้หากินมาได้น้องลูกขอมาโตบักใหญ่
ยัง พอ
มาถึงคุณตำรวจกระทายะเชิญสวบก็รีบอย่างริกิกริกิกริกิกเข้าบ้านทันที
ที่
รีบอย่างลอกจอกลอกจอกลอกจอกเข้ามาไม่ใช่เพราะอะไรจะรีบเข้ามาหาน้องสนุปสนอปสแนปลูกคุณแม่สุโนกับน้องๆอยู่นี่นะลูกเดี๋ยวแม่จะไปทำไปสฟาดให้สว
เล่น ไป
บทำกันเลยทำไปที่ตั้งกระทะหินอ่อนใช้น้ำสกรองลงไปหยอดเกลือคุณแม่เอาสมอลงไปจักน้อยนึงความบุบกระชายใบมะกรูดหอมแดงหัวสิงไคกับพริกดิบลงไปเอาน้องลูกคอที่เด็ดมาจากเฮียแม่ยหมานลงไปต้มเทจวกปลาแดกตอน
อืม ไป
แปดพัน ปีของแม่ยหมานลงไปในแน่กองปลาแดกโอ้โหกินปลาแดกของแม่ยหมานตาติ๊งหน่งปรงปงชึงกินหอมเตซ่านางตนทวนเป็นตะนวดดีค่ะเอาน้ำหอลวกตอนปลาแดกให้สีมันละลายเปียเยอะๆออกมาใส่ปลาทูเอ็มลงไปน้ำจักโตหนึ่งสูตรนี้ผีไม่ได้บอกแต่เป็นสูตรที่คุณแม่มีมีสาวประเภทสี่คูณร้อยที่แนะนำเข้ามาคุณแม่มีมีสาวประเภทสี่คูณร้อยบอกว่าลองเห็ดเบิงนัวถึงใจถึงใส่ติ้งแน่นอนต้มไปเรื่อยๆจะว่าหมอฝนมาระบุบาบแต่สินปลาคอเปียงยัยๆแล้วก็เป็นว่าโอเซไม่สอนทำไปที่ตั้งหม้อหินอ่อนวางเบิ่มในกองปลาแดกไปข้างไว้เทจวกเครื่องแต่เขาต้มใส่น้ำปลาแดกไว้ไปกรองแยกน้ำกับตอนออกจากกันแวบแรกเห็นหัวปลาขอก็สะดุ้งตื่นเยอะบัดหนึ่งนึกว่าต้มงูสิงความเบิ่มเครื่องแต่เขาต้มไว้ลงไปในโคกขึ้นสกกระเบียตำบึบบับบึบบับมาบึบบับมาละปับแปบมาลงปงเปงปงเลงปงเลงปีนไปปีนมาให้มันแลกลูกหนูตัวจิ๋วใช้พลังในการตามจนกล้ามแขนแขนอันตันโปลกปกหมดแล้วกวดกลัวมรกตกาซินปลาคอกระสินปลาทูเอ็มที่แกะไว้ลงไปปลาขอนี้ส่วนมูวี่ก็จะไม่เอาจะแกะเอาแต่ซีนทางสกกระเบียตำมาเลยปึ๊บปับมาละปับแปบมาลงปงเปงปงเลงปงเลงปีนไปปีนมาให้ซีนปลาขอฟุ้งโลองโลตำไปเรื่อยๆปีนไปปีนมาจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันทำไปที่ตั้งหม้อนำปลาแดกที่เฮากองไว้ยกโคกกวดกลมมรกตกาซินปลาคอก็เครื่องแกงหอมๆที่เฮาตำไว้ลงไปบัดทีเนี้ยอย่าลืมเทจวกน้ำล้างโคกลงไปด้วยเพิ่มความนัวคนมุนตุรุนตุรุนตุรายตุลายปีนไปปีนมาให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันปรุงรสด้วยผงชูใส่ลงไปเลยตามใจชอบใส่น้ำตาลตัดความเอ็มลงไปจากอเจาะหนึ่งสาดกืดค้าผงลงไปจะเคิงบวงโยนบึ๊บหัวมีซีลงไปเพิ่มความหวานแล้วให้หมอฝนบูบับบูบับมาละบูบับถ้ามันมีฟองโฟงโหลงโหลงขึ้นมาก็ช้อนออกจากน้อยน้ำมันจะได้ใส่จริงดิ่งจริงลีไม่สอนมันซีเหมือนจะนะยายมันโอเชวดีกูโซแซบโซนัวหรือยังไม่สอนบอกว่าโอเชวดีกูวันนี้เทคเดียวผ่านความบึบกระชายทูพริกกระเรียงกับใบมะกรูดสีกลงไปที่ขาดไม่ได้เลยคือผักสีแถบตะวันออกเฉียงเหนือกับใบไม่ยบัวหอม คนปีนไปปีนมาจากสีห้าบาทในพักยุบแล้วอะไรจักน้อยกันเป็นว่าอัศสินพิธี น้ำยาข้าวปุ้นมื้อนี้เข้มข้นข้นเป็นสีโอลัวดีค่ะหยุมข้าวปุ้นลงจานจากจับสองจับสามจับกับพอแล้วเนาะค่ะเนาะผักกินกับมื้อนี้ก็สิมีผักสีแถบตะวันออกเฉียงเหนือใบคุณตู่กับน้องลูกทั่วราดน้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาปลาคอลงไปให้น้ำมันหงปังปังอุ้ยบางความข้นของสินปลาคอไม่ย้ายกินมันหอมเตสั้นดังโมเจ้าบันนี่ยายอามาค่ะทายาเชิญสวบข้าวปุ้นพร้อมสวบแล้วลูกเดินต่อแถวเรียงซ้ายไล่ตามแม่มาค่ะองค์ไส้หน่อยก็ดิ้นทั่วทั่วดีใจเห็นข้าวปุ้นของโปรดแล้วก็อยากสวบแฮงอุ้ยทำไมลูกๆสวบเอาสวบเอาไม่รอสัญญาณเชิญสวบจากแม่เลยค่ะลูกน้องพลอยสวบหมดจานที่สองแล้วจะรออะไรอีกล่ะไปกินกันเลยเชิญสวบลูกเฮียนี่สวบเพชรดียายเบิ้งพนปลาดำยาข้าวปุ้นลงไปเอาเจาะเนื้อสาวเส้นซีไวๆสวบลงไปแบบที่นี้เป็นตะโซแสบซูนัวคักแทลูกองไส้หน่อยอย่าสวบคำโป่มขนาดนั้นค่ะลูกเดี๋ยวมาสิแค้นค่ะลูกเดี๋ยวมาสิแค้นแม่บอกแค่นี้ไม่ต้องมาสิ่งตาน้อยดูแม่ค่ะลูกค่อยๆจวบค่ะลูกไข่คะตะเบาเล็บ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 หอตะบะท่านสวบพอคำอยู่ยายถ้าอย่าเชิญสวบกับพากันสวบเอาสวบเอาอันนี้จานที่สามแล้วด้วยเนี่ยลูกเฮียนนี่จะเป็นมักจวบข้าวปุ้นแห้งลูกเฮียนอื่นเป็นคือกันบ่ฮือยายค่อยฝ่าโมมเลือดโมมเลือดลงไปกันดอกยายหยานมาทันทายาเชิญสวบโอ้โหน้ำยาข้าวปุ้นมื้อนี้มันนัวถึงใจถึงตับไตใส่พุงข้าวเอหลียายกินปลาแดกตอนหอมตาติ๊งหน่งโปรงโปงจึงซะแล้วนี่แหละน้ำยาล้าวของแท้ต้องใส่ปลาแดกตอนสดๆจากไฮโอลีอยู่บ้านก็จะเอิ้นน้ำยาล้าวแต่พอเข้าไปในเมียงจะพูดได้ผ้าเอิ้นน้ำยาปลาบุยยายตะกี้ข่อยกับบ่เคยหูจักน้ำยาปงน้ำยาปลาเนาะค่ะเนาะหูจักแต่น้ำยาลาวพอเข้าเมียงไปสั่งข้าวปุ้นน้ำยาลาวเพิ่นบ่หูจักเพิ่นหูจักแต่น้ำยาปลาก็เลยเดี๋ยวหูจักน้ำยาปลาน้ำหมูเพิ่นบื้อทายาเชิญสวบสวบจานที่สี่เราดินี่ยายก็จวบคักจวบแน่ไทยลวกบรรยากาศเช้านี่ก็ดีดีลมพัดวือวือเย็นสวยๆอาเจิญจวบค่ะลูกให้รวบจวบจับจวบนัวแม่กระใจฟุ้งโลงโลเบิ่งนะสวดเอาส่วนเอาย้ายบ่แม่นสวบจานที่ห้าแล้วตีจานแรกก็หอดแต่บ่ทันได้เหมิดอยู่พอแม่แงกไปถามว่าสวบหมดกี่จานแล้วลูกจึงได้ยกมือสี่เกเดว่าจวบหมดหกจานแล้วว่าซ่าน